สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับช่อง Science Fun วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ กับครูฝนสาวิกาสุภาพสิริค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ วันนี้ มีสิ่งประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้นะคะ ของเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ มาดูกันซิว่าประดิษฐ์อะไรกันบ้างเอ่ย เด็กหญิงการธิดานะคะ ประดิษฐ์ที่ใส่ดินสอจาก ไม้ไอศครีมนะคะ เด็กชายอดุลยวิทย์นะคะ ประดิษฐ์รถของเล่นจากแกนกระดาษทิชชู่นะคะ เด็กชายชนะชัยยังจีตประดิษฐ์ รถของเล่นจากแกนกระดาษทิชชู่นะคะ เด็กๆเก่งกันมากเลยค่ะ ส่งผลงานเข้ามาให้คุณครูได้ตรวจให้คะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหน่วยที่สามเรื่อง แรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐานว สองจุดสอง เข้าใจธรรมชาติของแรงในชีวิตประจำวัน ผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุ ลักษณะการเคลื่อนที่แบบต่างๆของวัตถุ รวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ค่ะ เรามาดูตัวชี้วัดนะคะว สองจุดสอง ป สามทับหนึ่ง ระบุผลของแรงที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุจากหลักฐานเชิงประจักษ์ค่ะ แรงคืออะไรนะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าการใช้มือออกแรงเข็นรถเข็นให้เคลื่อนที่เป็นการออกแรงชนิดใด เมื่อออกแรงเข็นรถเข็น รถเข็นมีการเคลื่อนที่อย่างไร การเข็นรถเข็นเป็นแรงสัมผัสหรือไม่อย่างไร เกิดความสงสัยแล้วใช่ไหมคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ ผลของแรงต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ การเคลื่อนที่ของวัตถุจำเป็นจะต้องมีแรงเข้ามากระทำนะคะเด็กๆ เมื่อต้องการเคลื่อนย้ายวัตถุเราจำเป็นต้องออกแรงดึง ลาก หรือแรงผลักค่ะ เพื่อให้วัตถุเหล่านั้นเคลื่อนที่ได้ ดังนั้นแรงที่มากระทำต่อวัตถุนั้นจึงส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุโดยตรง เช่น การลากกระเป๋า หรือ การที่ลมพัดให้เกิดเนินทรายในทะเลทรายค่ะ เรามาทำกิจกรรมเรื่องแรงกันค่ะ ให้เด็กๆทำกิจกรรม ช่วยกันดึง ช่วยกันผลักค่ะ หนึ่ง ดันโต๊ะและดึงโต๊ะค่ะ หรือ สอง ดันสมุดและดึงสมุดค่ะ หรือ สาม ปิดประตูและเปิดประตูค่ะ หรือเด็กๆอาจจะ ดันสิ่งของหรือดึงสิ่งของที่อยู่ใกล้ๆตัวก็ได้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตลักษณะการออกแรงและการเคลื่อนที่ของวัตถุที่ดันและดึงว่ามีทิศการเคลื่อนที่เป็นอย่างไร ให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าเด็กๆออกแรงดึงวัตถุและวัตถุมีทิศทางอย่างไร เด็กๆออกแรงดันหรือผลักวัตถุ วัตถุมีทิศทางอย่างไร เอ ดึงกับผลักต่างกันอย่างไรนะ แรงและผลของการออกแรงที่กระทำต่อวัตถุ แรงคืออะไร แรงคือสิ่งที่กระทำต่อวัตถุแล้วทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงไป เช่น ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ วัตถุหยุดการเคลื่อนที่ วัตถุเปลี่ยนทิศทาง หรือวัตถุเปลี่ยนรูปร่างค่ะ แรงมีหน่วยเป็นนิวตัน ตัวย่อคือตัว เอ็น ใหญ่ ทิศของการเคลื่อนที่ของวัตถุขึ้นอยู่กับแรงที่กระทำต่อวัตถุค่ะ ชนิดของการออกแรงมีดังนี้ แรงดึง เป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่เข้าหาตัวเราค่ะ แรงผลัก เป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่ออกจากตัวเราค่ะ จากภาพคนกำลังผลักรถเข็น แล้วม้ากำลังออกแรงดึงรถเข็น ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปด้านหน้าค่ะ ตัวอย่างแรงผลักและแรงดึงค่ะ จากภาพนะคะเด็กๆจะเห็นว่าเด็กผู้ชายสองคนกำลังช่วยกันผลักโต๊ะค่ะ ภาพที่สองนะคะ เด็กๆจะเห็นว่ามีเด็กๆสองคน คนหนึ่งกำลังออกแรงผลัก และคนหนึ่งกำลังออกแรงดึงค่ะ ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปทางฝั่งที่ออกแรงดึงอยู่ ภาพที่สามค่ะ เด็กหญิงกำลังลากรถนะคะที่มีแมวอยู่ในรถ ทำให้รถคันนี้เคลื่อนที่ไปตามแรงลากค่ะ ผลของการออกแรงกระทำต่อวัตถุมีผลทำให้วัตถุเคลื่อนที่ในลักษณะต่างๆ ดังนี้ค่ะ ภาพแรกนะคะ วัตถุที่หยุดนิ่ง เมื่อออกแรงกระทำต่อวัตถุนะคะ ทำให้ลูกฟุตบอลเนี่ยเคลื่อนที่ไปด้านหน้าค่ะ ภาพที่สอง วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่มีการเคลื่อนที่เร็วขึ้นโดย เด็กชายออกแรงเตะลูกฟุตบอลในทิศทางเดียวกับลูกฟุตบอลที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ ทำให้ลูกฟุตบอลเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเร็วขึ้นค่ะ ภาพที่สาม วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่มีการเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่งค่ะ โดยเด็กชายเนี่ยออกแรงหยุดลูกฟุตบอลที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยเท้าค่ะ ภาพที่สี่ วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่มีการเปลี่ยนทิศทางค่ะ โดยเด็กชายเนี่ยออกแรงเตะลูกฟุตบอลเพื่อหลบคู่ต่อสู้ค่ะ ทำให้ลูกฟุตบอลเปลี่ยนทิศทางค่ะ แรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัส แรงสัมผัสคือการออกแรงของวัตถุหนึ่งกระทำต่อวัตถุหนึ่ง โดยวัตถุทั้งสองมีการสัมผัสกันค่ะ เช่น การออกแรงดึง จูงม้า การผลัก เปิดประตู ส่วนแรงไม่สัมผัสคือการออกแรงวัตถุหนึ่งกระทำต่ออีกวัตถุหนึ่ง โดยวัตถุทั้งสองไม่มีการสัมผัสกันค่ะ เช่น ใบไม้ร่วงจากต้นไม้ลงสู่พื้น โดยเกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกที่ดึงดูดวัตถุบนโลกให้เข้าสู่ศูนย์กลางโลกค่ะ แรงสัมผัสเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแรงทางธรรมชาตินะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัดเรื่องแรงดึงแรงผลัก ให้เด็กๆบอกการกระทำและลักษณะของแรงที่กระทำต่อวัตถุค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กชายกำลังออกแรงเตะฟุตบอลค่ะ ผลของแรงนะคะก็คือการออกแรงเตะค่ะ ลูกฟุตบอลเคลื่อนที่ไปด้านหน้า ข้อที่สอง เด็กชายสองคนกำลังออกแรงเข็นรถยนต์ค่ะ การออกแรงนี้ออกแรงผลักและดันรถค่ะ ข้อที่สามนะคะ เป็นภาพชักเขย่อค่ะ การออกแรงชักเขย่อคือการออกแรงดึงค่ะ ต่างคนต่างดึงนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เป็นภาพการเข็นรถค่ะ เป็นการออกแรงให้รถเคลื่อนที่ไปด้านหน้า การออกแรงดัน ดันรถและผลักรถค่ะ ข้อที่ห้า ช้างลากซุงค่ะ เป็นการออกแรงดึงหรือแรงลากค่ะ ข้อที่หก เข็นรถตัดหญ้า เป็นการออกแรงผลักหรือดันให้รถตัดหญ้าไปด้านหน้าค่ะ คุณครูขอฝากให้เด็กๆปฏิบัติกิจกรรม สาธิตการออกแรงผลักและแรงดึงวัตถุที่บ้านของตนเอง และถ่ายคลิปวิดีโอหรือภาพนิ่งส่งให้ครูผ่านระบบออนไลน์ พร้อมทั้งระบุชื่อสกุลให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ตัวอย่าง ภาพกิจกรรมที่คุณครูฝากให้เด็กๆปฏิบัติที่บ้านนะคะ เช่น การออกแรงเปิดหน้าต่างนะคะ การออกแรงผลักหน้าต่างให้เปิด การออกแรงดึงประตูที่บ้าน การออกแรงผลักโต๊ะ หรือการออกแรงลากเก้าอี้ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้เด็กๆมีแนวทางในการทำกิจกรรมนะคะ หลังจากที่คุณครูฝากให้เด็กๆทำกิจกรรม ก็มีเพื่อนๆของเรานะคะ ส่งภาพมาให้คุณครูทางระบบออนไลน์ ครูก็ได้ประเมินและให้คะแนนเด็กๆเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวอย่างที่เพื่อนๆทำมาให้คุณครูได้ตรวจนะคะ เช่นเด็กชายอิทธิพัฒน์นะคะ ออกแรงดึงดึงประตูและผลักประตูค่ะ เด็กชายชนะชัยออกแรงผลักประตูค่ะ เด็กหญิงณชน ออกแรงเปิดตู้เย็นและปิดตู้เย็นนะคะ แล้วก็เด็กชายภูดิตออกแรงผลักประตูและดึงประตูให้เปิดค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเรามาเรียนเรื่องแม่เหล็กกันนะคะ แม่เหล็กคือวัตถุชนิดหนึ่งที่มีสมบัติดึงดูดสารแม่เหล็กได้ แม่เหล็กแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่ง แม่เหล็กธรรมชาติหรือเรียกว่าแมกนีไทต์ แหล่งที่พบและแม่เหล็กในประเทศไทยได้แก่ จังหวัด ลพบุรี นครสวรรค์ เลย ชลบุรี ระยอง กระบี่ และนครศรีธรรมราชค่ะ สอง แม่เหล็กประดิษฐ์ มีรูปร่างหลากหลายรูปแบบเช่น แม่เหล็กรูปตัวยู แม่เหล็กแบบแท่ง แม่เหล็กรูปวงแหวน และแม่เหล็กรูปเกือกม้าค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า แม่เหล็กเนี่ยประกอบไปด้วยสองขั้ว ด้านสีฟ้าที่มีตัวย่อ ตัว S คือขั้วใต้ ด้านสีแดงที่มีตัวย่อตัว N คือขั้วเหนือค่ะ ลักษณะของขั้ว ที่ดูดกันและผลักกันมีดังนี้ ขั้วเหนือกับขั้วเหนือ N กับ N ขั้วที่เหมือนกัน แม่เหล็กจะผลักกันค่ะ ขั้ว S กับ S หรือขั้วใต้กับใต้ ขั้วเหมือนกัน แม่เหล็กก็จะผลักกันค่ะ ส่วนแม่เหล็กจะดูดกันนั้นเป็นแม่เหล็กขั้ว S กับขั้ว N ก็คือขั้วใต้กับขั้วเหนือ หรือขั้วเหนือกับขั้วใต้ ขั้วต่างกัน แม่เหล็กจะดูดกันค่ะ สารแม่เหล็กคือวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ วัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กส่วนใหญ่จะเป็นโลหะค่ะ เช่น เหล็ก นิกเกิล และโคบอลต์ เช่น น็อต ตะปู คลิปหนีบกระดาษ ลูกกุญแจค่ะ วัตถุที่ไม่ใช่สารแม่เหล็ก เช่น ไม้ แก้ว ยาง กระดาษ และโลหะบางชนิดได้แก่ทองแดง สังกะสี เงิน อลูมิเนียม ไม่ใช่วัตถุ ที่เป็นสารแม่เหล็กค่ะ แรงแม่เหล็ก แม่เหล็กจะมีสองขั้วจากที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ ขั้วเหนือสัญลักษณ์คือตัว N ขั้วใต้สัญลักษณ์คือตัว S แม่เหล็กจะมีแรงแม่เหล็กอยู่โดยรอบของแท่งแม่เหล็กค่ะ ซึ่งตำแหน่งปลายแท่งแม่เหล็กจะมีอำนาจแม่เหล็กสูงสุด และจะลดลงเมื่อเข้ามาตรงกึ่งกลางแม่เหล็ก โดยแรงแม่เหล็กจะวิ่งออกจากขั้วเหนือไปขั้วใต้ค่ะ ตามภาพเลยนะคะเด็กๆ แรงแม่เหล็กรูปแท่ง แรงแม่เหล็กจะวิ่งออกจากขั้วเหนือ ตามลูกศรไปขั้วใต้ค่ะ แรงแม่เหล็กรูปตัว U แรงแม่เหล็กจะวิ่งออกจากขั้วเหนือ ตามลูกศรไปขั้วใต้ค่ะ แรงระหว่างแม่เหล็ก แม่เหล็กแต่ละแท่งจะมีแรงกระทำต่อกันและกัน โดยอาจจะเกิดแรงดึงดูดหรือแรงผลักกันดังนี้ เมื่อแท่งแม่เหล็กขั้วต่างกัน วางไว้ใกล้กัน จะเกิดแรงดึงดูดต่อกันตามภาพเลยค่ะ ขั้ว N กับ S หรือขั้ว S กับ N ขั้วต่างกัน แม่เหล็กจะดูดกันค่ะ แต่เมื่อเราวางแม่เหล็กขั้วเหมือนกันไว้ใกล้กัน ขั้ว N กับ N หรือขั้ว S กับ S จะเกิดแรงผลักค่ะ ประโยชน์ของแม่เหล็ก มนุษย์นำประโยชน์จากสมบัติของแม่เหล็กมาประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้ต่างๆ เช่น ใช้แม่เหล็กติดที่ประตูตู้เย็นเพื่อทำให้ประตูตู้เย็นปิดสนิทค่ะ และป้องกันไม่ให้ความเย็นออกจากตู้เย็น เด็กๆลองเปิดตู้เย็นที่บ้านและปิดตู้เย็นที่บ้านดูนะคะ เราจะรู้สึกว่ามีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันระหว่างประตูกับตู้เย็นค่ะ ติดแผ่นแม่เหล็กไว้ที่ผนังของห้องครัวและนำเครื่องครัวที่เป็นสารแม่เหล็กมาดูดติดกับแม่เหล็กเพื่อความสะดวกต่อการใช้งาน นำแม่เหล็กมาทำของเล่นโดยติดแม่เหล็กไว้ที่ปลายคันเบ็ดเพื่อให้ดึงดูดกับตัวปลาที่มีแผ่นเหล็กติดอยู่ อันนี้เป็นของเล่นของเด็กๆนะคะ หรือเราจะใช้ประโยชน์ของแม่เหล็กทำเข็มทิศที่อยู่ในเข็มทิศเพื่อหาทิศทางค่ะ แบบทดสอบหน่วยที่สาม แรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ เมื่อเราเรียนแล้วเราไปทดสอบกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง แรงข้อใดที่ทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ เด็กๆเลือกคำตอบเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราไปเฉลยกันเลยค่ะ แรงข้อใดทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ หนึ่ง การแกว่งชิงช้า สอง การก่อกองทราย สาม การปั้นดินน้ำมัน หรือข้อสี่ การดัดลวดโครงดอกไม้ค่ะ เฉลยเลยนะคะ ตอบข้อหนึ่งค่ะ เฉลยข้อหนึ่ง เพราะการแกว่งชิงช้าเป็นการออกแรงผลักหรือแรงดึง ทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ ส่วน สอง สาม และ สี่ เป็นการออกแรงที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่างค่ะ จากภาพข้อใดเป็นผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุ ข้อที่หนึ่ง แรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่อยู่แล้วเคลื่อนที่เร็วขึ้น สอง แรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่อยู่แล้วหยุดนิ่ง สาม แรงทำให้วัตถุที่หยุดนิ่งเกิดการเคลื่อนที่ หรือ สี่ แรงทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เด็กๆเลือกคำตอบเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราไปเฉลยกันเลยค่ะ ตอบข้อที่สามนะคะ เหตุผลคือการออกแรงโยนลูกบาสเกตบอลให้เคลื่อนที่ เป็นการทำให้ลูกบาสเกตบอลเปลี่ยนแปลงจากอยู่นิ่งเป็นเคลื่อนที่ค่ะ ข้อที่สาม ข้อใดเป็นแรงไม่สัมผัส หนึ่ง การเปิดหน้าต่าง สอง การเตะลูกฟุตบอล สาม การยกกระเป๋านักเรียน สี่ การที่แม่เหล็กผลักระหว่างแม่เหล็กค่ะ เด็กๆเลือกคำตอบเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราไปเฉลยกันเลยค่ะ ตอบข้อที่สี่นะคะ เหตุผลคือการที่แม่เหล็กผลักระหว่างแม่เหล็กเป็นแรงผลักที่เกิดขึ้นโดยแม่เหล็กไม่ได้สัมผัสกัน จึงเป็นแรงไม่สัมผัสค่ะ ข้อที่สี่ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับสมบัติของแม่เหล็ก หนึ่ง ดึงดูดวัตถุได้ทุกชนิด สอง ดึงดูดสารแม่เหล็กได้ สาม ขั้วต่างกันจะผลักกัน สี่ ขั้วชนิดเดียวกันจะดูดกันค่ะ เด็กๆเลือกคำตอบเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราไปเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยข้อที่สอง เหตุผลคือ แม่เหล็กสามารถดึงดูดวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กได้ แต่ไม่สามารถดึงดูดวัตถุได้ทุกชนิด และแม่เหล็กที่มีขั้วต่างชนิดกันจะดึงดูดกัน ส่วนขั้วชนิดเดียวกันจะผลักกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้คะแนนกันบ้างไหมเอ่ย แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ